ปาดครับพี่น้อง เป็นยังไงครับพี่น้อง หอบว่าอย่างนี้นะค่อยๆค่อยๆปูดไข่มันตรงเต็มที่เลยตัวนี้ ผมบ่มีตรงไปกว่านี้แล้วครับ ปาด สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานพรมแดงนะครับ ทางช่อง Catmewfotoclub มื้อนี้จะพาไปเบิงแม่แหย่ไข่มดแดงนะครับ อยู่ต้นบักม่วงนะครับผม นี่ครับต้นบักม่วงแล้วยางทะลุเถียงเข้ามานี่ล่ะ แต่ว่าหมองนี้มันเป็นเถียงเด้อนี่ หมองจอดรถ <laughs> อันนี้หมองจอดรถครับ นี่ครับต้นบักม่วง อยู่ในป่าอยู่ข้านี่แหละ แล้วค่อยทาเบิ้งนะครับ ว่าที่เป็นจังไดนะครับสีได้หรือบ่ได้ ห้างหมกม่วงกับบ่ใหญ่ปานใดครับ คอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เอาละครับอุ้ยเม็ดตรงขนาด
มีบ่
มี มันถึงสีหลายบ่เท่านั้นแต่ตรง
ได้หลายเด้อกันมันมี ตั้งหนึ่งมันบ่ได้น้อย
เม็ดตรงเลยแม่ เอาครับมาลุ้นกันครับ
คือตาบ่
ถืออยู่ แต่ว่าไม่อ่อนโพดว่ะ
ตาคือเป็นแกงหง
ไม่มันอ่อน อย่าให้เฮียเด้อ โอ้ยล้นเหรอ น่าจะเอาไม้อันเก่าเนาะ
โอ้ย
มันล้นไหมแม่ดูหน่อย โอ้กล่องของแม่
ได้ดอกก็รุ่นนี้ธรรมดา
อันนี้เป็นต้นมะม่วงสอครับ มากับพ่อกินสมแล้ว เม็ดตรงเม็ดตรงเม็ดตรง รู้แล้วว่าเป็นหยังเขาเจ้าคือไปแย่มื้อนี้ แม่มันบ่ห่าวแม่นบ่
อืม
นั่นน่ะแม่มันเหงาอยู่นำใบหั่น ฝนเพิ่งตกเมื่อคืนนี่ครับ โอ้คันหลังฝนตกมันสิ แม่มันบ่ค่อยแล่นนะ
มันย้านน้ำเนาะ
เห็นแต่คนแบกไม้สาบไว้มื้อนี้แหม แย่ไข่มดแดงนะ ใจเย็นๆแม่ใจเย็นๆปูเฮียป๊าด บ่ได้เอาผ้าเขียวมาปูเนาะพี่น้อง
มันเดี๋ยวมันก็ขึ้นไปคือก็ มันก็ขนกันขึ้นไป
เฮ้ยๆแม่บ่ถืกบ่ถืก พี่มันอยู่ใบล่างพี่น่ะ
หลาย บ่ได้ใส่แป้งเด้คันใส่แป้งมันสิตาย มันจะบ่ได้กินปีต่อไป
เอาวิธีโบราณ
คือโบราณ ก็
มันจมน้ำแล้วมันก็ฟื้นบ่แม่
เออเอาไปซาวแม่นปล่อยต้นใหม่ต่อไป
มันจมน้ำแล้วมันก็ฟื้น
โอ้
อย่าให้กล้องผมโดนมากมันดังเสียงดัง เราสิเลือกออก ใบไม้ออกก่อน แล้วค่อยไปเอาแม่มันออกทีหลัง
เนี่ย ไม่ตาไม่เหนื่อยยาก
เดี๋ยวให้เบิ่งครับ นี่ครับ นี่ ไข่ตรงๆไข่ตรงๆ นี่ครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเอาแม่มันออกทีหลังเนาะ จริงซ้ำนี่ก็ออกแม่เลยนี่ เอาจริงๆว่าจะกินเมียงพร้อมนะ แม่มดแดง นี่ครับมันติดขึ้นมาเพราะเบิงมันบ่มีไข่แล้วเฮาก็สิบทิ่มเลย เดี๋ยวมันก็ไต่ขึ้นต้นม่วงคือเก่า บ่ตายนะครับ นี่ครับ โอ้ ไปขยายพันธุ์ต่อไปแต่ตัวนี้ตายแน่นอนเนี่ย เดี๋ยวล้างก่อน อันนี้ติดขึ้นมาแล้วปึ๊บปล่อยไป อันนี้ห้างที่สองครับ เป็นยังไงบุนี่ ห้างที่สอง โอ้ห้างนี้หลายกว่าอีก
คอลงอันนี้ คอลง
นี่ครับห้างนี้หลายห้างนี้หลาย โอ้หลายหลายหลาย
ยังไม่ร้อนนะเนี่ยถ้าร้อน
นี่ครับคอยไปเบิ่งผลงานครับ แต่ตอนนี้ต้องออกจากป่าให้ได้ก่อน โอ้ สองห้าง สองห้างได้เป็นกิโลวะ กรอบขึ้นมามึงดู
งั้นเอาตัวแม่เอาใบมันออกก่อน
เดี๋ยวพาไปเบิ้ง
อันนี้ก็มีเด้
พาไปเบิ้งแม่กำลังแง่
อันนี้ก็มี
ห้างใหญ่บ่นะ
บ่ใหญ่แต่ว่ามีไข่นี่ เห็นบ่
โอ้ขันมันไข่นี่บ่เลือกห้างหน่อยห้างใหญ่ติ
ทำกำปั้นกับไข่
นี่คือห้างที่สามหรือก็ยังเหลืออีกด้วยครับ ต้นเดียวนี่ เหลืออีกอยู่ฟังทางพุ่น โอ้ให้ไข่ตรงดีขนาด นี่ครับ นี่ผุหนักมือแล้ว โอ้รังนี้เยอะรังนี้เยอะเช็คผลงานก่อนอ่ะ หอบขึ้นมาดูสิ ปาดครับพี่น้อง เป็นยังไงครับพี่น้อง หอบมาอย่างนี้นะต้องหอบค่อยๆค่อยๆปูดไข่มันตรงเต็มที่เลยตัวนี้ ผมบ่มีตรงไปกว่านี้แล้วครับ ปาด นี่ครับพอได้ไข่มดแดงมาแล้วก็ เอาแม่มันออกนะครับ วิธีดังเดิม จังสิใส่เศษผ้า ปาดเป็นแต่สะอ่อนไข่มดแดงไหม เอาอยู่ต้นมะม่วงต้นเดียวด้วยครับ มาแล้วครับตะกร้าแรก ปุ๊บ นี่ครับผลงาน สะออนสะออนอ่อนซ้อนดิพี่น้องเลย เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูป นี่ครับพี่น้องตะกร้าที่สอง นี่นะครับ ใส่หยอดผักกระโดดน้ำ สดๆครับ ห่อใส่ผักกระโดดน้ำครับ กินได้บาด แซ่บ นี่นะครับมดแดงที่เฮาไปแง่นะครับอยู่ต้นบักม่วงมาหันนะครับ นี่ครับพอมาเลือกแล้วกะ โอ้มีแต่ไข่ตรงๆมีแต่ไข่ตรงๆน้ำหนักน่าสิประมาณ2 โลแหละครับถึงอยู่ดอก2 โล ได้อยู่ นะครับใส่ซ้ำนี่นะครับซ้ำใหญ่เลย ก็ขอนะครับจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับผม การแหย่ไข่มดแดงเนาะ กับผู้ใดนะครับมาคลิปนี้หรือว่าคลิปใดของ ทีมงานพรมแดงนะครับ ทางช่อง Catmewfotoclub อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ในเด้อนะครับผม สวัสดีครับ